ถ้าวันนี้จะมองหาประกันสุขภาพสักเล่ม มีมากมายให้เราเลือก แต่สองแนวทางใหญ่ๆในการที่เราจะเลือกซื้อประกันสุขภาพนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูวันนี้ สิ่งที่ผมอยากแนะนำวันนี้คือประกันสุขภาพ มันมีดีหลายแบบเนาะ วันนี้ผมยกมาหนึ่งตัวก่อน มันคือประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่ห้าล้านบาท สามารถดีตรงไหน ตัวนี้ดีที่แบบจับต้องได้ เบี้ยไม่ได้แพงมาก แล้วก็ความคุ้มครองค่อนข้างสบายใจในระดับที่ดีณวันนี้นะครับ ที่ดีกว่านี้มันดีไหมดี แต่เบี้ยมันก็แพง ผมยกตัวนี้มาก่อน แต่วันนี้ประเด็นคือเราไม่ได้มาดูไส้ในของแผนนี้กัน เราจะมาดูการทำงานของแนวทางที่เราจะซื้อประกันสุขภาพในปัจจุบัน ว่าถ้าวันนี้เราจะควักเงินจากกระเป๋าสักหนึ่งก้อนเพื่อวางแผนประกันสุขภาพให้ตัวเอง แบบไหนที่ดีและเหมาะกับเราทั้งวันนี้และวันหน้านะครับ เราจะเคยได้ยินมาบ้างในปัจจุบันเนาะในสินค้าในท้องตลาดนะครับขออนุญาตทำภาพประกอบเพื่อความเข้าใจนะครับ ถ้าวันนี้เราอายุ สามสิบ ปีนะครับ แล้วเราต้องซื้อประกันสุขภาพไปจนถึงอายุ แปดสิบสี่ เพื่อให้คุ้มครองเราจนถึงอายุ แปดสิบห้า ซึ่งก็เป็นอะไรที่ตัวเลขเฉลี่ยของคนไทยนะครับ ที่ค่อนข้างแบบสบายใจละชีวิตนี้ของฉันนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ทางเลือกของเราแบบเอ๊ะประกันสุขภาพแบบเดิมๆนะครับ จ่ายไปคุ้มครองไปเหมือนประกันรถ เบี้ยจะค่อยๆปรับค่อยปรับตามอายุที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งกับเลขหก สามสิบเอ็ด สามสิบหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบหก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหก ปรับไปเรื่อยๆ ตามกราฟเลยนะครับ กับแบบ B-boy ที่เป็นแบบว่าวันนี้เบี้ยคงที่เลยนะ ตลอดสัญญาเลย แต่จะเห็นใช่ไหมครับว่าวันนี้เริ่มต้นแพงกว่าแบบ A นะ B-boy แพงกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อ ก็มีคุณผู้ชายสักหนึ่งท่านนะครับ ถ้าวันนี้เขามองว่า เอ้ย ถ้าฉันจะทำแผน A ในเหมาจ่าย ห้าล้านบาทตัวนี้ วันนี้อายุ สามสิบ นะ เขาต้องควักกระเป๋า หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย แพงไหมครับ กับเหมาจ่าย ห้าล้าน ไม่แพงมากเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผน B-boy ล่ะ ถ้าแผน B-boy วันนี้ฉันต้องควักกระเป๋าเท่าไหร่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พอเห็นตัวเลขแบบนี้ได้คำตอบไหมครับ A หรือ B ดี ยังครับ ยังไม่ต้องตอบ เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูคุณผู้หญิงบ้างนะครับ คุณผู้หญิงแผน A นะครับ คุณผู้หญิงต้องใช้เงินวันนี้ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย สังเกตอย่างอายุเท่ากันนะ อายุ สามสิบ นะ คุณผู้หญิงจะแพงกว่าคุณผู้ชายในเบี้ยสุขภาพเนาะ เพราะผู้หญิงเขามีข้างในเยอะกว่าผู้ชายนะครับ ถ้าแผน B-boy ของคุณผู้หญิงวันนี้เริ่ม สี่หมื่นหกพันสิบเอ็ด บาท นะทั้งผู้ชาย A B ผู้หญิง A B เริ่มได้คำตอบให้ตัวเองไหม เห็นตัวเลขค่าเบี้ยแบบนี้ ยังอย่าเพิ่งตอบ นะครับ เราวันนี้วันนี้เราดูจุดเริ่มใช่ปะเราดูจุดสุดท้ายกันด้วยว่า แล้วถ้าวันสุดท้ายนะของคุณผู้ชาย อายุ แปดสิบสี่ แล้วจ่ายเบี้ยปีสุดท้ายแล้วลองรวมยอดเบี้ยตั้งแต่อายุ สามสิบ จนถึง แปดสิบสี่ สิ ห้าสิบห้า ปี เป็นเงิน สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คิดว่า B boy จะมากกว่าหรือน้อยกว่า A มันเริ่มต้นได้แพงกว่านะ สี่หมื่นสามพัน เลยนะกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เห็นปะ ดูของ B เห็นอะไรไหมครับ ของถ้าเป็นแผน B boy ของคุณผู้ชายเริ่ม สี่หมื่นสามพัน ก็จริง แต่จ่ายไป ห้าสิบห้า ปีเนี่ย สี่หมื่นสามพัน คูณ ห้าสิบห้า ปีแหละครับ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ผลต่าง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คำตอบแรกที่เราเห็น แค่ช่วงนี้ เอ บี กับเมื่อเราเห็นตอนจบ คำตอบเปลี่ยนไปไหมครับ นะครับลองตอบตัวเองในใจ มาดูของคุณผู้หญิงบ้างนะครับ ของคุณผู้หญิงวันนี้ครับ ถ้าเป็นแผน A จ่ายตั้งแต่อายุ สามสิบ จนถึง แปดสิบสี่ นะ ห้าสิบห้า ปี เป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อย บาท เช่นกันครับ ถ้าเป็นแผน B boy ใช้เงินประมาณไม่ประมาณครับ สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันสิบเอ็ด บาท คูณ ห้าสิบห้า ปีครับ เป็นเงิน สองล้านห้าแสนสามหมื่นหกร้อยห้า บาท ส่วนต่าง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านสองพอๆกันเลย ส่วนต่าง นะครับ อันนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้การเริ่มต้นที่แพงกว่า ไม่ใช่ว่าจะแพงกว่าเสมอไปนะครับ เพราะแบบ B-boy อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบที่เบี้ยคงที่เบี้ยไม่ปรับ แต่แบบ A เนี่ยวันนี้เริ่มต้นที่เบี้ยไม่สูง แต่จะปรับยิ่งหลังเกษียณเบี้ยจะแพงมากๆนะครับ อันนี้ให้เห็นภาพเต็มของแบบทั้ง A และ B ก่อนนะครับ ต้องบอกว่าแบบ B-boy เนี่ยเป็นแบบประกันที่เรียกว่าประกันชีวิตควบการลงทุนในกองทุนรวม โดยเอาเบี้ยที่เราจ่ายและหักค่าใช้จ่ายเนี่ยไปใส่ในกองทุนรวม ลงทุนให้เรานะครับ แต่ที่ผมทำตัวเลขให้เห็นทั้งหมดนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินในกองทุนรวมเลย นะครับ ถึงแม้วันนี้เราจ่ายเบี้ยเต็มๆทั้งคู่ก็จะเห็นว่าแบบ B-boy ช่วยเราประหยัดได้มากกว่า แถมถ้าตัวแบบจริงๆที่มีเงินก้อนหนึ่งไปลงทุนไว้ในกองทุนรวม มันอาจจะเหลือมาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น มันก็คือผลประโยชน์ส่วนเพิ่มของเรา นะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่อยากให้เพื่อนๆวางแผนประกันสุขภาพ เราวันนี้มีประกันสุขภาพดีไหมดีครับ แต่ถ้าจะให้ดีควรมีให้ยาวๆนะครับ ฝากไว้เป็นไอเดียวางแผนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ